เราต้องบอกเนาะว่าเขาจำลูกค้าได้แม่นมาก เรามาจากไหนเป็นยังไงคะไม่เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพูดคุยดีมากน่ารักทุกคน
ที่พี่มาเที่ยวนี้เนี่ยนะคุณหมอบอกว่า ตอนนี้มีเทคนิคใหม่สามารถดึงได้ถึงชั้นสแมัสสามเทคนิคเลยพี่ก็ถูกใจเลย
ฝังใจเป็นปีๆเลยนะคะ เราจะทำทีเดียวกับคุณหมอบางมดได้หรือยัง
ชอบตรงที่คุณหมอพูดว่าเน้นธรรมชาติและเน้นความปลอดภัยด้วยค่ะ
เราต้องบอกว่าคุณหมอมีจรรยาบรรณมาก เราต้องพูดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าบางอย่างที่ไม่สมควรทำคุณหมอก็จะบอกว่าไม่สมควรนะ แบบนี้ดีแล้วนะ ถ้าทำมากไปกว่านี้อาจจะไม่ดีหรือว่ามีปัญหาในอนาคต
ควรจะฉีดไขมันเข้าไปเพื่อที่จะให้มีความคงทนอยู่ได้นานขึ้น ริ้วรอยจะไม่ค่อยมีหลังจากฉีดตึงเลย
ตอนนี้ก็มีความรู้สึกมั่นใจแล้วก็มีความสุขมากค่ะกับใบหน้าและก็รูปร่างของตัวเอง
คุณหมอแนะนำดีค่ะ บอกว่าไม่ต้องเอาถุงใต้ตาออก ให้ทำแบบทรงแบบนี้เลย แล้วก็เชื่อคุณหมอ แล้วก็มั่นใจ
ก็พอได้ทำแล้วเนี่ยนะหน้าเรียวมากก่อนมาทำกับหลังทำเห็นชัดเลยว่าดีขึ้น
มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ส่องกระจกทุกๆวันแล้วมองเห็นหน้าตัวเองแล้วอืมเหมือนเราอายุลดลงไปยี่สิบปีคุณหมอเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
เพราะมีคุณหมอไงพี่ถึงได้สวยขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการหรือการแนะนำหรือว่าเป็นคุณหมอผ่าตัดไม่ต้องไปถึงต่างประเทศแนะนำเลยค่ะ ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมดเบอร์หนึ่งแน่นอนค่ะ